ฟาโรห์โหดร้ายมาก จึงทำให้พระเจ้าขุ่นเคือง พระเจ้าจึงทรงส่งภัยพิบัติ10ประการมาสู่อียิปต์เพื่อลงโทษฟาโรห์สำหรับการกระทำชั่ว ภัยพิบัติครั้งแรกคือเลือดและน้ำท่วม มาจากแม่น้ำไนล์อย่างเงียบๆ ทันใดนั้นจระเข้ยักษ์ย้ายจำนวนนับไม่ถ้วนก็เริ่มกระวนกระวายใจ พวกเขามาถึงผิวน้ำทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในน้ำอย่างเมามัน ไม่เว้นแม้กระทั่งเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ชาวประมงทำงานเร็วมาก แม้แต่คนและเรือก็ถูกจระเข้กลืนกินไป แม้แต่ปลาที่อยู่ในน้ำก็ยังถูกกัดจนตาย ผลก็คือแม่น้ำไนล์ถูกย้อมเป็นสีแดงด้วยเลือด กลายเป็นเหม็น ก่อให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำภายในประเทศทั้งหมดในอียิปต์ และการเกิดขึ้นของภัยพิบัติเป็นภัยพิบัติต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่พันธุ์ปลาน้ำเท่านั้นที่กำลังจะสูญพันธุ์ ในขณะที่น้ำไนล์ที่ปนเปื้อนยังคงไหลลงสู่พื้นที่เกษตรกรรม แล้วทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งที่2คือภัยพิบัติทางอาหาร พืชผลควรจะมีการเก็บเกี่ยว ทุกอย่างสึกกร่อนในชั่วข้ามคืน นำไปสู่เกษตรกรชาวอียิปต์ทั้งหมด การทำงานหนักก็ไม่เกิดผล นี่เป็นการโจมตีที่เจ็บปวดมากต่อผู้คน ฟาโรห์จึงขอให้พวกปุโรหิตอธิษฐานต่อเทพเจ้าแห่งอียิปต์กรองน้ำของพวกเขา แต่ต่อหน้าพระเจ้า ดูเหมือนว่าเทพเจ้าอียิปต์จะหายไป ในขณะที่มนุษย์ยังคงสวดภาวนาต่อเทพเจ้าอย่างช่วยไม่ได้ พระเจ้าทรงบันดาลภัยพิบัติร้ายแรงครั้งที่3นั่นคือภัยพิบัติกบ กบจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังจะตาย เนื่องจากสูญเสียน้ำที่พวกมันต้องพึ่งพาเพื่อความอยู่รอด โผล่ขึ้นมาจากก้นทะเลสาบ พวกมันไม่เพียงแค่โจมตีมนุษย์เท่านั้น และปีนขึ้นไปทั่วทั้งเมืองอียิปต์รั่วไหลสู่สภาพแวดล้อมการดำรงชีวิตของมนุษย์ มีอยู่ช่วงหนึ่งเขายังปีนขึ้นไปบนเตียงของฟาโรห์ด้วยซ้ำ ราชินีกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ให้ฟาโรห์คิดวิธีแก้ปัญหา ฟาโรห์ยังคงดูถูกเหยียดหยาม บอกว่ามันเป็นเพียงกบ แต่ไม่คิดว่าจะมีกบเยอะขนาดนี้ เนื่องจากขาดน้ำเป็นเวลานานและเสียชีวิต หลังจากกองศพเน่าเปื่อย เพาะพันธุ์หนอนจำนวนมาก ทำให้เกิดภัยพิบัติประการที่4ที่ร้ายแรงยิ่งกว่านั้น คือโรคระบาดแมลงวัน แมลงวันขยายพันธุ์อย่างไม่รู้จบเมื่อเวลาผ่านไป ไม่นานมันก็ปกคลุมท้องฟ้าอียิปต์ทั้งหมด อาหารของมนุษย์เริ่มมีการปนเปื้อน ถึงแม้จะถูกไฟเผาก็ตาม เป็นไปไม่ได้ที่จะขับไล่แมลงวันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่อากาศก็ยังมีกลิ่นเหม็นน่าขยะแขยง ทุกคนต้องปิดปากและจมูก สูญเสียความสามารถในการต้านทานโดยสิ้นเชิง ฟาโรห์ต้องเชิญที่ปรึกษาของเขา ถามเขาว่ามีมาตรการตอบโต้หรือไม่ ที่ปรึกษากล่าวว่า นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ รอจนกระทั่งร่างของกบสลายตัว แมลงวันจะหายไปเองตามธรรมชาติ นี่ไม่ใช่แมลงวันธรรมดา แต่มันเป็นแมลงวันตัวแสบ การถูกกัดอาจทำให้เกิดบาดแผล และทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ต่อมาอุบัติเหตุครั้งที่ 5 สิว มันเริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่มนุษย์ ใครก็ตามที่ถูกแมลงวันกัด ผิวหนังจะถูกปกคลุมไปด้วยหนองในไม่ช้า ฟาโรห์และบรรดาขุนนางทั้งหลาย แม้แต่ราชินีก็ยังไม่รอด ฟาโรห์ทำได้แต่เฝ้าดูภรรยาของเขาทนทุกข์ทรมานเท่านั้น ด้วยระดับการแพทย์ตอนนั้น เราทำได้แต่เฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ พลเรือนที่ร้ายแรงบางคนถึงกับเสียชีวิตทันที มันทำให้ชาวอียิปต์ทุกคนหวาดกลัว แต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย ณ ขณะนี้ ยามก็ขี่ม้าขาว มีคำนองเลือดหลายคำเขียนไว้อย่างชัดเจนบนร่างของม้าขาว ภัยพิบัติเหล่านี้ถูกส่งมาจากพระเจ้า ปล่อยชาวยิว400,000 คนกลับบ้านทันที ถ้าไม่เช่นนั้นภัยพิบัติก็จะไม่สิ้นสุด ตรงกันข้ามจะรุนแรงมากขึ้น ปรากฏว่าตั้งแต่ฟาโรห์ปกครองอียิปต์เมื่อ 400 ปีที่แล้ว ชาวยิวกลายเป็นทาส ช่วยฟาโรห์สร้างพีระมิดและรูปปั้น นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อียิปต์ หลังจากที่ฟาโรห์รามเสสที่2ขึ้นครองบัลลังก์ กลายเป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งขึ้น สิ่งแรกที่ต้องทำ เรียกร้องให้ชาวยิวทุกคนสร้างอุโมงค์ฝังศพให้เขา และทำงานทั้งวันทั้งคืน ชาวยิวจำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตระหว่างการก่อสร้าง ฟาโรห์ไม่เห็นด้วย พวกเขายังเผาคนที่สูญเสียความสามารถในการทำงานทั้งเป็นอีกด้วย และสิ่งนี้ทำให้พระเจ้าของชาวยิวโกรธเคืองอย่างยิ่ง เขาจึงกลายเป็นเด็กผู้ชาย พบชายคนหนึ่งชื่อโมเสส สั่งให้เขาช่วยเหลือชาวยิวด้วยความยากลำบาก นำพวกเขาออกจากอียิปต์ พระเจ้าจึงทรงส่งภัยพิบัติ10ประการมาสู่อียิปต์ทำให้ชาวอียิปต์ทุกคนเศร้าหมอง แต่จงเผชิญกับคำเตือนของพระเจ้า ตอนแรกคิดว่าฟาโรห์จะประนีประนอม โดยไม่คาดคิดฟาโรห์เรียกตัวเองว่าเป็นเทพเจ้า ไม่เพียงแต่พวกเขาไม่ปล่อยชาวยิวเท่านั้น ตรงกันข้ามจงฉวยโอกาสจากความโกรธเคืองจากภัยพิบัติครั้งก่อนๆ เพิ่มการลงโทษทาสชาวยิว ส่งผลให้มีชาวยิวมากขึ้นเรื่อยๆ เสียชีวิตจากการทำงานหนัก นี่ดูเหมือนจะกลายเป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า สิ่งนี้ทำให้พระเจ้าของชาวยิวโกรธอีกครั้งอย่างแน่นอน การแพร่ระบาดของปศุสัตว์ครั้งที่ 6 ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สัตว์ทุกตัวในอียิปต์ติดโรคระบาด ถึงแม้จะเป็นรหัสที่แสดงถึงสถานะของฟาโรห์ก็ตาม หรือสัตว์เลี้ยงที่คนต้องพึ่งพา ผู้คนเริ่มเสียชีวิตจากโรคระบาด ภัยธรรมชาติมีอย่างต่อเนื่อง ได้มีการโจมตีชาวอียิปต์อย่างหนักอีกครั้ง แต่ฟาโรห์ยังคงแน่วแน่ เชิญที่ปรึกษาอีกครั้งเพื่อหาแนวทางแก้ไข แต่ภัยธรรมชาติครั้งนี้เกินกว่าที่ที่ปรึกษาจะเข้าใจ เขาจึงอยากจะหาข้ออ้างที่จะผ่านอีกครั้ง โกหกเรื่องหนอนและแมลงวันชุดใหม่ ซากวัวหลังจากการย่อยสลายอย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างจะกลับสู่ความสงบ แต่ฟาโรห์ไม่ได้ยินอีกต่อไป เขาโกรธจึงสั่งประหารที่ปรึกษาโดยตรง แล้วฟาโรห์ก็เชิญนักบวชหญิงอีก ค้นหาแนวทางแก้ไข นักบวชหญิงกล่าวว่าเธออธิษฐานต่อเทพเจ้าแห่งอียิปต์แต่ไม่เคยได้รับคำตอบเลย ฟาโรห์ไม่สามารถทนต่อคำโกหกที่เชื่อโชคลางนี้ได้อีกต่อไป โกรธและประหารชีวิตทันที สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันในตอนกลางคืน โดยมีฟ้าร้องและฟ้าผ่า ลูกเห็บขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า กวาดไปทั่วอียิปต์ รูปปั้นเทพธิดาอียิปต์ที่ยืนอยู่ในจัตุรัสได้รับความเสียหายสาหัส บ้านถูกทุบเป็นชิ้นๆ คนที่ยังคงทำงานในสนามมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ พืชผลที่เหลือทั้งหมดบนพื้นที่เกษตรกรรมถูกทำลาย ในวันที่อากาศร้อน ซึ่งหาได้ยากก็มีลูกเห็บตก แน่นอนว่านี่คือหายนะครั้งที่ 7 ที่พระเจ้านำมายังอียิปต์ พายุลูกเห็บ อย่างไรก็ตามลูกเห็บก็แรง ยังไม่ทำให้ฟาโรห์รู้สึกว่าถูกคุกคามจากเหล่าทวยเทพ เพิ่งรู้สึกถึงคลื่นแห่งความโกรธ นี่จะนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่อย่างแน่นอน โมเสสเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ศรัทธาของเขาก็เริ่มสั่นคลอนในเวลานี้ สาปแช่งพระเจ้า ถึงแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าก็ตาม แต่สุดท้ายคนที่เสียชีวิตมากที่สุดก็คือพลเรือน เขาไม่รู้ถึงภัยพิบัติ ใครกำลังลงโทษใคร ฉันหวังเพียงว่าจากนี้ไป พระเจ้าสามารถป้องกันภัยพิบัติทั้งหมดได้ ไม่มีคำตอบ เมื่อโมเสสจากไปด้วยความโกรธ ทันใดนั้นพระเจ้าก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขา แสดงว่าพระเจ้าไม่ทรงฟังคำแนะนำ ผู้คนกำลังทำงานในระหว่างวัน อย่างไรก็ตามบริเวณที่ร้อนก็มีลมหนาวกระทันหัน สร้างเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยให้ไข่แมลงฟักเป็นตัว ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุตั๊กแตนครั้งที่ 8 ด้วย ตั๊กแตนเต็มท้องฟ้า มันน่ารำคาญสำหรับทุกคนจริงๆ ทำได้เพียงทิ้งอาหารไว้แล้ววิ่งหนีไป ตั๊กแตนมีความหนาแน่น กินอะไรก็ได้ที่ทำได้ พืชผล 15 ล้านตารางเมตร หายไปแป๊บเดียว กองทัพตั๊กแตนเดินตรงจากถิ่นทุรกันดารไปยังนครรัฐของอียิปต์ กระทั่งบุกเข้าไปในวังของฟาโรห์ กลืนกินทุกอย่างอย่างไม่เลือกหน้า และบุคคลนี้เรียกตัวเองว่าพระเจ้า ได้แต่ซ่อนตัวอยู่ในวังและอธิษฐานเท่านั้น เห็นพืชผลล้มเหลว ประชาชนเดือดร้อน ผู้จัดการฝ่ายเสบียงทหารขอให้ฟาโรห์เปิดโกดังธัญพืช ช่วยให้ผู้คนเอาชนะความยากลำบาก รอจนกว่าภัยพิบัติจะสิ้นสุดลง เพิ่มภาษีมากเกินไปสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะมาเติมยุ้งฉาง แต่ฟาโรห์ผู้เห็นแก่ตัวคิดว่าผลประโยชน์ของเขาจะได้รับอันตราย ไม่สนใจชีวิตของผู้คน ปฏิเสธทันที ทุกคนมีน้ำเพียงพอ แค่ดื่มน้ำ ใครจะคิดว่าเมื่อมีข่าวการปฏิเสธที่จะปล่อยธัญพืช กลุ่มผู้หิวโหยบุกเข้าไปในยุ้งฉางอย่างผิดกฎหมาย พวกเขาถือหม้อและกระทะหยิบอาหารอย่างเมามัน ในความสับสนวุ่นวาย ชาวนาคนหนึ่งล้มลงกับพื้นโดยไม่ได้ตั้งใจ คบเพลิงในมือของเขาทำให้ยุ้งฉางทั้งหมดสว่างขึ้นทันที อาหารทั้งหมดที่เก็บไว้ถูกทำลาย แม้ว่าผู้คนจะทานอาหารก็ตาม หนีออกจากยุ้งฉางอย่างปลอดภัย ไม่สามารถหลบหนีการลงโทษของฟาโรห์ได้ ทหารของฟาโรห์ก็ล้อมสถานที่นั้นไว้ และสั่งประหารพลเรือนทั้งหมด ลูกธนูนับพันยิงออกไปในทันที เผชิญหน้ากับคลื่นธนูและลูกธนูที่ยิงโดยทหารองครักษ์ คนไม่มีอาวุธก็สู้ไม่ได้ ผู้คุมสามารถถูกฆ่าได้ตามต้องการเท่านั้น วิญญาณทั้งหมดถูกฆ่าตาย และฟาโรห์ก็มองอย่างเฉยเมย วิธีที่ไร้มนุษยธรรมนี้ทำให้พระเจ้าโกรธอีกครั้ง เห็นฟ้าร้องระเบิด5 ครั้ง ทันใดนั้นทหารรักษาพระองค์ของฟาโรห์ก็ถูกโจมตี และทำลายแสงสว่างทั้งหมด ทั่วทั้งอียิปต์ถูกความมืดมิดกลืนกินในเวลากลางวัน นี่เป็นหายนะครั้งที่ 9 ที่พระเจ้าทรงส่งมา พืชและพืชผักถูกตั๊กแตนกิน นำไปสู่การเปิดดินและทำให้เกิดพายุทราย นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าหายนะแห่งความมืด ความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดปกคลุมอียิปต์เป็นเวลา3 วัน 3 คืน ท้ายที่สุดฟาโรห์ก็รู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่แล้วก็มีความโกรธ เมื่อโมเสสเข้ามาเจรจา ฟาโรห์ขู่โดยตรง หากภัยพิบัติทางธรรมชาติยังคงเกิดขึ้น เราจะส่งภัยพิบัติของฉันไปด้วย เด็กชาวยิวทุกคนไปไม่ได้ ทั้งหมดจมอยู่ในแม่น้ำไนล์ หลังจากได้ยินโมเสสพบพระเจ้าแล้ว เรียกร้องให้ยุติภัยพิบัติ เพราะมีคนบริสุทธิ์มากเกินไปกำลังได้รับบาดเจ็บ แต่พระเจ้าก็ทรงพระพิโรธ กล่าวว่าชาวยิวตกเป็นทาสเป็นเวลา 400 ปี แม้จะถูกทรมานอย่างทารุณก็ตาม ทำไมไม่มีใครเห็นใจพวกเขาเลย ฟาโรห์เหล่านี้จินตนาการว่าตนเองเป็นเทพเจ้าที่มีชีวิต พวกมันเป็นเพียงซากศพ ฉันอยากให้พวกเขาคุกเข่าขอร้องให้ฉันหยุด ฉันได้ยินคำขู่จากฟาโรห์ ต่อไปฉันจะส่งการลงโทษที่เลวร้ายที่สุดลงมา ว่ากันว่าภัยพิบัติครั้งที่ 10 จะน่ากลัวยิ่งกว่าครั้งที่ 9 รวมกัน โมเสสบอกตรงๆว่าอย่าทำอย่างนั้น อย่างไรก็ตามพระเจ้าจะต้องสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ทำลายความมืดมิดในทันที ปล่อยแสงนับพันดวง กำจัดความตื่นตระหนกเล็กน้อย โมเสสต้องไปหาฟาโรห์ บอกเขาว่าพระเจ้าเสียสติไปแล้วในเวลานี้ หากชาวยิว 400,000 คนไม่ถูกปล่อยตัว กลับบ้าน ผู้คนหลายสิบล้านคนจะเสียชีวิตในอียิปต์ แต่เฉพาะตอนพระอาทิตย์ตกเท่านั้น ประกาศปล่อยทาสชาวยิวทั้งหมด ภัยพิบัติครั้งต่อไปจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่ฟาโรห์ไม่เชื่อ ยังไม่ยอมรับการคุกคามทั้งหมด ยังคงขับไล่โมเสสออกไป เมื่อโมเสสจากไป ให้เขาปกป้องลูกของเขาคืนนี้ ฟาโรห์รู้สึกกลัวเล็กน้อย แทนที่จะคิดว่ามันเป็นภัยคุกคาม โมเสสจึงประกาศให้ชาวยิวทุกคนในเมืองทราบ คืนนี้ฆ่าแกะอีก 2-3 ตัว ทาเลือดแกะที่ประตูและวงกบประตูเป็นสัญญาณ และบอกพวกเขาว่าอย่าออกไปข้างนอก แม้ว่าฟาโรห์ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่สักพักฉันก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ จุดตะเกียงน้ำมันทั้งหมดในพระราชวัง แล้วฉันจะเอาดาบของกษัตริย์และปกป้องคุณเคียงข้างฉัน ฟาโรห์ผู้ดื้อรั้นเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่ามนุษย์สามารถพิชิตธรรมชาติได้ รอจนตกกลางคืน เห็นพลังมืดอันแปลกประหลาด ค่อยๆปกคลุมทั่วทั้งอียิปต์ เมื่อทุกคนกำลังนอนหลับ ภัยพิบัติครั้งที่10ก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ เพราะชาวยิวเคยทาเลือดแกะที่วงกบประตูมาก่อน การพิพากษาของพระเจ้าจึงมาถึง อย่าตกอยู่กับพวกเขา แต่เป็นลูกหัวปีของทุกครอบครัวและฝูงสัตว์อียิปต์ พวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตอย่างลึกลับในชั่วข้ามคืน แม้แต่โอรสองค์เดียวของฟาโรห์ก็สิ้นพระชนม์โดยตรง เขากอดลูกของเขาด้วยความเจ็บปวด ในระยะเวลาที่ไม่อาจยอมรับได้ เมืองอียิปต์ทั้งเมืองก้องด้วยเสียงร้องของพ่อแม่ แล้วภัยพิบัติเกิดขึ้นได้อย่างไร ตามมาด้วย9ครั้งก่อนหน้านี้ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร อาหารเก็บรักษาไว้ ถูกแมลงขับออกมานำไปสู่การเจริญเติบโตของเชื้อราในชั้นบน ในอียิปต์โบราณเป็นเรื่องปกติที่ลูกชายคนโตจะกินข้าวก่อน และได้รับอาหารเป็น2เท่า อาหารชั้นบนจึงถูกลูกชายคนโตกิน ส่วนที่เหลือของครอบครัวกินอาหารที่ไม่ติดเชื้อ ประสบการณ์โจมตีเช่นนี้ ฟาโรห์ทนไม่ไหวอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นเขาจึงเริ่มออกตามหาโมเสส ถามพวกเขาว่าทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนี้ พฤติกรรมเช่นนี้จะเป็นพระเจ้าได้อย่างไร และบอกว่าพวกเขาเป็นนักฆ่าเด็ก โมเสสเงียบไปเล็กน้อย แล้วบอกว่าไม่มีเด็กชาวยิวเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ บัดนี้ฟาโรห์ทรงหวาดกลัวยิ่งนัก ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ พระเจ้าของชาวยิวเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจต้านทานได้ แม้แต่เทพเจ้าแห่งอียิปต์ก็เทียบไม่ได้ ฟาโรห์คำรามด้วยความโกรธใส่โมเสส ให้เขานำชาวยิวทั้งหมดออกจากอียิปต์กลับสู่บ้านเกิดในฝันของพวกเขา เป็นแบบนั้น ในที่สุดชาวยิว400,000 คนก็ได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาส โมเสสได้รับความปรารถนาของเขา ด้วยความแข็งแกร่ง400,000 เริ่มต้นการเดินทางกลับที่รอคอยมานาน ทรงช่วยชาวยิวผู้ทุกข์ทรมานมาเป็นเวลา 400 ปี หลังจากกลับถึงวังแล้ว ฟาโรห์ทรงฝังพระกุมารอย่างโศกเศร้าอย่างถูกต้อง แต่ตอนนี้ราชินีบ้าไปแล้ว แม้ว่าลูกจะตายก็ตาม แต่ยังคงเขย่าเปลที่ว่างเปล่าอย่างเมามัน ความเกลียดชังของฟาโรห์ก็ปะทุขึ้นในใจ ยังไม่สามารถกลืนความโกรธนี้ลงไปได้ จึงเรียกทหารมา500,000 นายออกมาทันที ในขณะที่ชาวยิวอยู่ไม่ไกล ไล่ตามไปในทิศทางที่พวกเขาหลบหนี ชาวยิวทุกคนจะต้องถูกขับออกไปและทำลายล้าง ไม่นานโมเสสก็ได้รับรายงานจากพวกทหารรักษาพระองค์ ฟาโรห์ทรงถอนคำสัญญาของพระองค์ เตรียมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทาส400,000 คน และไปทั้งวันทั้งคืน ด้วยความเร็วนี้ ใช้เวลาเพียง 4 วันในการติดตามพวกเขา เพื่อหลบหนีอย่างรวดเร็ว โมเสสจึงตัดสินใจนำทัพใหญ่เปลี่ยนเส้นทาง มุ่งหน้าสู่ถนนบนภูเขาที่อันตราย เพราะเขารู้กองทัพอียิปต์เร่งไล่ตาม รถถังจำนวนมากจะถูกนำไปใช้อย่างแน่นอน ถนนบนภูเขามักจะแคบและสูงชัน เป็นเรื่องยากสำหรับรถถังที่จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่พวกเขาจะหลีกเลี่ยงการถูกกองทัพอียิปต์ไล่ล่าได้เท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถไปถึงทะเลแดงล่วงหน้าได้2 วัน เมื่อฟาโรห์ไล่ตามทางแยกนี้ไป ด้วยความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับโมเสส เลือกถนนบนภูเขาแคบๆด้วย และคนจำนวน 400,000 คนนำโดยโมเสสเดินไปเป็นเวลา2 วัน 2 คืน ในที่สุดก็ถึงทะเลแดง ตอนนี้ไม่มีทางที่จะผ่านมันไปได้ มีผู้ติดตามเป็นแสนคน รีบวิ่งไปหาพวกเขา ตอนนี้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถหวนกลับได้ ถ้าทุกคนสิ้นหวังแล้ว ทำได้เพียงนอนลงอย่างช่วยไม่ได้ ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โมเสสคิดทั้งคืน คิดถึงภรรยาและลูกๆของคุณ ฉันไม่มีความสุขในใจ หวังว่าพระเจ้าจะทรงกระทำมิฉะนั้นชาวยิวจะต้องตายที่นี่ อย่างไรก็ตามคราวนี้พระเจ้าไม่ตอบสนองต่อเขา โมเสสโกรธมาก โยนดาบในมือของคุณลงสู่ทะเลแดง ดาบแทงตรงลงไปในน้ำ โมเสสรู้ว่าเขาต้องใช้กำลังเพื่อข้ามแม่น้ำหรือไม่ จะจมแน่นอน เขาถอนหายใจ ถ้าไม่มีทางเลือกก็ไปนอนซะ เที่ยงคืน จู่ๆเขาก็ตื่นจากการหลับไหล พบดาวตกริ้วบนท้องฟ้า ดูเหมือนว่าจะตกลงไปในทะเลอันไกลโพ้น ในวันจันทร์ ฝูงนกนางนวลก็ปรากฏตัวขึ้นกลางทะเล มันแปลกยิ่งกว่านั้นอีก น้ำทะเลกำลังลดลง ด้ามดาบที่ถูกโยนลงทะเลเมื่อคืนนี้ก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน ฉากมหัศจรรย์ต่อหน้าต่อตาคุณ มันทำให้ผู้คนหลายแสนคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจ โมเสสก้าวไปข้างหน้าชักดาบออกมา เห็นได้ชัดว่าพระเจ้าเอเบอร์กำลังนำทางพวกเขาข้ามทะเลแดง ทางกลับบ้านถูกสร้างขึ้น จึงเรียกทุกคนออกไปอีกฟากของทะเลทันที มองดูแม่น้ำที่เชี่ยว ทุกคนคิดว่าเขาบ้า ไม่มีใครกล้าก้าวแรก แต่โมเสสเท่านั้นที่รู้ว่านี่คือการเปิดเผยจากพระผู้เป็นเจ้า ทุกคนให้ศรัทธาแก่ฉัน ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ตอนนี้ฉันมอบความไว้วางใจให้ทุกคนแล้ว ตามฉันมาแล้วทุกคนจะเป็นอิสระ ถ้าทุกคนอยู่ทุกคนจะต้องพินาศ อย่ากลัว พระเจ้าสถิตกับเรา ไปเตรียมตัวไปกันเถอะ ด้วยกำลังใจจากโมเสส พวกยิวก็เชื่อเขา นำมาทุกอย่างในครั้งเดียว ตามพระองค์ไปก็เริ่มข้ามทะเลแดง พวกเขาค่อยๆเข้าสู่ทะเล แต่พวกเขาก็เดินจากไป ทะเลกลายเป็นชายหาดน้ำตื้น กองทัพอียิปต์ที่อยู่เบื้องหลังพวกเขากำลังไล่ตามอย่างรวดเร็ว ถนนบนภูเขาสูงชันน่ากลัว หากไม่ระวังจะตกลงไปในเหว เพื่อให้ทันกับชาวยิวโดยเร็วที่สุด ฟาโรห์ไม่ลังเลเลย สั่งรถถังทั้งหมดไม่ให้ช้าลง ขับด้วยความเร็ว 200 กม.อย่างไรก็ตามความเร็วของรถม้าถึงขีดจำกัดแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องการให้คำแนะนำแก่ฟาโรห์ ฟาโรห์เพียงต้องการแก้แค้นลูกชายของเขา คราวนี้มีรถยนต์คันหนึ่ง บังเอิญชนกรวดแล้วพลิกคว่ำ ยามล้มตรงอยู่ใต้ท้องรถ หยุด รถคันหลังไม่มีเวลาตอบสนอง ระบบเบรกอ่อนแอ ทำให้เกิดการชนท้ายอย่างต่อเนื่อง การสั่นสะเทือนเนื่องจากการกระแทกที่รุนแรง ทำให้ถนนพังทลายอย่างรุนแรง ดังที่กล่าวไปแล้วว่าการขับขี่ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบ ไม่ช้าก็เร็วบางสิ่งจะเกิดขึ้น สิ่งนี้ยังไม่ทันทัสชาวยิว เขาสูญเสียทหารไปมากกว่าครึ่ง มองดูภัยพิบัติข้างหน้า ฟาโรห์เข้าใจว่านี่เป็นภัยคุกคามจากพระเจ้า แต่ตอนนี้เขาตาบอดเพราะความเกลียดชัง ไม่สนใจชีวิตของทหารเหล่านี้ สั่งการให้รถที่เหลือเดินหน้าต่อไปด้วยความเร็วเต็มพิกัด ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทะเลแดง เห็นชาวยิวที่นำโดยโมเสสค่อยๆหายไป คราวนี้โมเสสเห็นพวกเขาด้วย เห็นกองทัพของฟาโรห์วิ่งลงมาตามไหล่เขา โมเสสรีบตะโกนให้ทุกคนวิ่งหนีไป แค่วิ่งไปภูเขาฝั่งตรงข้ามก็จะปลอดภัย เขานำชายชาวยิวจำนวน 2,000 คนมาด้วย การเผชิญหน้ากับกองทัพของฟาโรห์ กองทัพ 200,000 คนรีบเร่งไปทางนี้ เห็นสองกองทัพกำลังจะสู้รบกัน ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำ ฉากประหลาดก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมฆดำทำให้เกิดฟ้าร้องและพายุ รีบเร่งไปสู่จุดสูงสุดของสนามรบ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เมื่อชาวยิวทุกคน ในที่สุดก็ถึงอีกฟากหนึ่งของช่องแคบ พายุทอร์นาโดขนาดยักษ์ย้ายหลายลูกรวมตัวกันอย่างรวดเร็วบนพื้น ทันใดนั้นคลื่นลูกใหญ่ก็มา คำรามไปทางกองทัพอียิปต์ ผู้คนอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัว ฟาโรห์ตกใจเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ ดูเหมือนว่าพระเจ้าเองก็ได้กระทำการอีกครั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดเริ่มชักชวนฟาโรห์ให้ถอนตัวอย่างรวดเร็ว แต่ฟาโรห์ทรงเอาสายบังเหียนไป รีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างสิ้นหวัง เผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรง ผู้ว่าข้างบ้านไม่อยากตาม ฝ่าฝืนคำสั่งของฟาโรห์ สั่งให้ทหารทั้งหมดหันหลังหนี โมเสสเห็นเช่นนั้นจึงออกคำสั่งด้วย ขอให้ทุกคนถอยกลับเข้าฝั่ง เขาจะต้องสู้รบครั้งสุดท้ายกับฟาโรห์ เมื่อระยะห่างระหว่างคนสองคนเริ่มใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ คลื่นลูกใหญ่ค่อยๆเข้ามาใกล้พวกเขา โมเสสยืนอยู่ตรงนั้น รอให้ฟาโรห์โกรธโจมตี แต่ความเร็วของคลื่นนั้นใหญ่มาก กองทัพทหาร200,000 นายยังไม่มีเวลาหลบหนี ทุกสิ่งถูกกลืนหายไปในทะเล กองทัพจำนวน 500,000 นายเดินขบวน เป็นระยะทางหลายพันไมล์ คนจำนวนหนึ่งถูกส่งออกไป การต่อสู้อันเป็นเวรเป็นกรรมระหว่างฟาโรห์กับโมเสสไม่สามารถเริ่มต้นได้ในที่สุด ทั้งสองคนก็ถูกกระแสน้ำพัดพากลับไปและจมอยู่ใต้น้ำ ชาวยิวเท่านั้น พวกเขาทั้งหมดถอยกลับเข้าไปในภูเขา และหลบหนีไปอย่างราบรื่น ภายใต้อำนาจของพระเจ้า ทะเลแดงเต็มไปด้วยน้ำ ศพของทหารนับไม่ถ้วนลอยอยู่ในทะเล ทุกสิ่งกลายเป็นอาหารของจระเข้ ชาวยิวได้เห็นปาฏิหาริย์ของทะเลแดง วางใจในพระเจ้าอย่างเต็มที่ พิจารณาเอเบอร์เทพที่แท้จริงของพวกเขา โมเสสไม่ได้ตาย พยายามว่ายเข้าฝั่ง ฟาโรห์ก็ได้รับการอภัยจากพระเจ้าเช่นกัน ดูเหมือนเขาจะเข้าใจว่าใครคือพระเจ้าที่แท้จริง ฟาโรห์มองดูทหารที่เสียชีวิตต่อหน้าพระองค์ มาเป็นอาหารของนกนางนวล รู้สึกผิดอย่างยิ่ง บางทีเขาอาจจะเพิ่งตื่นในเวลานี้ โมเสสนำชาวยิว 400,000 คน มุ่งหน้าสู่คานาอันบ้านเกิดของบรรพบุรุษ เมื่อผ่านบ้านเกิดของภรรยาผม โมเสสได้พบกับบุตรชายของเขา และภรรยาของเขากำลังรอเขาอยู่ เมื่อภรรยาเห็นกองทัพอันใหญ่โตนี้ โมเสสกล่าวว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นประชากรของเรา เดือนที่ 3 หลังจากการอพยพออกจากอียิปต์ โมเสสนำชาวยิว 400,000 คน ไปที่ค่ายเบียในถิ่นทุรกันดาร ก็อดเอเบอร์มองดูชาวยิวมากกว่า 400,000 คนแล้วส่ายหัว พระองค์ทรงเรียกโมเสสขึ้นไปบนยอดเขา แจ้งพระบัญญัติ10ประการแก่พระองค์ พวกเขายังมีหนทางอีกยาวไกล แต่เส้นทางนั้นยาวไกลและชวนฝัน ชาวยิวมากกว่า 400,000 คนมากกว่าชนเผ่าอื่นๆ สามารถแข่งขันกับประเทศได้ ถ้าคุณไปถึงที่นั่น พวกเขาจะยอมให้ชาวยิวตั้งถิ่นฐานในคานาอันหรือไม่ พวกเขาจะถือว่าชาวยิวเป็นผู้รุกรานอย่างแน่นอน ชาวยิวจำนวนมากรู้สึกว่าตนมีจำนวนมากกว่า และมีเป้าหมายสม่ำเสมอ ก็สามารถมีชีวิตที่มั่นคงได้ แต่โมเสสมองไปไกลกว่านั้น สิ่งที่เขาคิดคือคนที่ไม่หนีอีกต่อไป ยังมีเป้าหมายเหมือนเมื่อก่อนไหม ยังมีความสามัคคีเหมือนเมื่อก่อนได้ไหม ดังนั้นบัญญัติ10ประการของโมเสสจึงถูกกำหนดขึ้น สลักไว้บนศิลาศิลา บัญญัติ10ประการนี้กลายเป็นหลักจรรยาบรรณสำหรับชาวยิวและคริสเตียนรุ่นต่อๆไป พระเจ้าเอเบอร์อนุมัติทางของคุณ สนทนาอย่างมีความหมายกับโมเสส ผู้นำกำลังเปลี่ยนแปลง แต่หิน ไม่เคยเน่า กล่าวอีกในหนึ่งวันหนึ่งผู้นำจะหายไป มีเพียงสิ่งที่สลักไว้บนศิลาศิลาเท่านั้น ที่สามารถดำรงอยู่ได้ กฎหมายเหล่านี้จะชี้แนะพวกเขาในนามของพวกเขา ในที่สุดก็กลับสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งคานาอัน รอจนกว่าโมเสสจะตาย สงครามที่นี่ยังไม่ยุติลง ประชาชนก็จะเดือดร้อนต่อไป นี่ไม่ใช่สงครามของพระเจ้าอีกต่อไป แต่เป็นสงครามของคนธรรมดา